สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ช
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมและโค้ชวีนานะคะ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสีสัน color
ค่ะ
โค้ชคะช่วยแถลงไขนิดนึงค่ะสีสันอะไรยังไงคะ
จริงๆสีเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ทราบเรื่องสีจะบอกว่าชีวิตเราจะเปลี่ยน เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ายิ่งในองค์กร ถ้าเวลาที่โค้ชไปบรรยายในองค์กรส่วนใหญ่ที่จะเห็นคือขาวเทาดำ
ใช่ค่ะอันนี้ทอง
โดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่แบบว่า <laughs> เมื่อไหร่ที่ว่าใครบางคนที่รู้สึกว่าฉันอ้วนขึ้น ก็จะแบบ
ค่ะ
เรียกถวายชีวิตพลีชีพกับสีดำ
ดำตลอด
เปิดตู้เสื้อผ้ามามีสีเดียวคือสีดำ หยิบง่ายมาก หยิบมาก็ดำหมดอะไรเงี้ย
พิมไม่ต้องหลับตาพิมก็เห็นตู้เสื้อผ้าตัวเองเลยค่ะว่าพิมเนี่ยเป็นโทนนั้นเลยค่ะโค้ช
<laughs> ใช่แต่จริงๆเนี่ยค่ะ สีดำไม่ใช่สี only one color ที่มันแมทช์กับทุกคน
อื
สีดำเนี่ยจะต้องบอกว่ามันมีบางคนบาง
ม
character บางประเภทของสีผิวที่เหมาะกับสีดำ
อ๋อ
แล้วก็สาวๆหลายคนที่โค้ชมีโอกาสสอนในวงการหลากหลายวงการที่นิยมใส่สูทอย่างเช่นอย่างโรงแรม เรื่องการเงินอะไรพวกเนี้ยเขาพยายามจะใส่แต่สูทดำ
ค่ะ
แต่จริงๆผู้หญิงเหมือนดอกไม้
ค่ะ อืม
ผู้หญิงเหมือนดอกไม้ที่เกิดว่าเราเคยเห็นไหมดอกไม้ที่เป็นสีดำไม่เคยเห็น
โอ้ไม่เคยจริงๆไม่เคย
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าที่เราแต่งตัวเวลาที่เราเป็นดอกไม้แต่เรามีสีดำเหมือนกับดอกไม้แล้วเอาความ
ค่ะ
มืดครึ้มของสีดำมาทับมันก็ทำให้ดอกไม้ เขาหายใจไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำเอาวิธีแรกก่อนเนาะง่ายๆนะคุณพิมพ์นะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อะค่ะ วิธีการง่ายๆที่เราหาสีด้วยตัวเองได้ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าร้อนหรือเย็นคุณพิมพ์ทราบมาตัวเองเป็นโทนไหน
พิมรู้ว่าตัวเองเหลืองถ้าเหลืองน่าจะออกร้อน
น่าจะร้อน จริงๆคุณพิมพ์น่าจะเป็นร้อนเพราะว่าทาปากสีส้มสวยใส่เนี่ยออกแบบประมาณว้าวๆปุ๊บปุ๊บปั๊บขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่นะคะแต่นี้วิธีการสังเกตเดี๋ยวโค้ชขออนุญาตใช้อุปกรณ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าหากว่าใครมีอะไรก็ได้ที่เป็นเงินกับทองอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตสีหม่นตุ่นนิดนึงนะ อันนี้เป็นทอง อันนี้เป็นเงิน
ค่ะ
กำไลก็ได้แหวนก็ได้สร้อยก็ได้ทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะมาวางให้คุณพิมพ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้คนละกัน
ได้ค่ะ
นะคะ อันนี้เอาสีทอง
ข้อมือใหญ่นิดนึงค่ะโค้ช เข้ามาแล้ว อันนี้สีทอง
<laughs> สีทอง สีเงิน
อันนี้สีเงิน
สีเงิน แล้วก็วิธีการก็ง่ายมาก แล้วก็เอามือคู่กันอย่างนี้ค่ะคุณพิมพ์
คู่กันอย่างนี้
เสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราวางเนี่ย เราไม่ได้ไปดูกำไลนะ ถ้าเกิดดูกำไลมันยังเป็นเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่าง โอเคไหมคะ เราดูผิวรอบๆตรงนี้จะเห็นว่า เอ้ย เวลาสีทองปึ้งปุ๊บมันมีออร่าไหม สีเงินปึ้งปุ๊บมันมีออร่าไหม คือมันดูแบบผิวดูแบบ เขาเรียกอะไรเดี๋ยว bright glow อะ
ดูสว่างกว่ากันใช่ไหมคะ
ดูสว่างขึ้นใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสีไหนสว่างปุ๊บเราก็น่าจะมีแนวโน้ม อย่างของคุณพิมพ์จะเห็นว่าพอใส่จริงๆแล้วด้วยความตุ่นของทองนะ แต่ว่าก็ยังเห็นว่ารอบๆของทองดูแล้วว้าวกว่าสีเงิน
พิมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันพิมคิดอยู่ในใจเมื่อกี้เองว่าเออทำไมเราใส่สีเงินไม่ค่อยขึ้นเลย
รู้สึกไหม แต่จริงๆจริงๆชุดที่คุณพิมพ์ใส่ก็เป็นสีเงิน แต่ว่าเผอิญว่ามันวาว
ค่ะ
มันวาวตรงกับ character ข้างในคุณพิมพ์มันก็เลยโอเคแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะสีเนี่ยค่ะ
อื ม
เราใส่ได้ทั้งสองเฉดร้อนก็ได้เย็นก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่เฉดที่มันตรงกับเรา
ค่ะ
มันก็จะเกิดรู้สึกแบบเออวันนี้ไปทำอะไรมาแต่งหน้าน้อยลงไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางมาก
มันดูแบบผ่องมากขึ้น
ใช่เราใส่แบบนั้น
อย่างข้างนี้พิมพ์สังเกตเลยเออผิวมันดูกระจ่างขึ้นนะคะ
เออมันดูใช่ มันดูสว่างขึ้น
ข้างนี้จะดูเหมือนซีดรวมๆกันไป
นิดนึง แต่เพราะว่าคุณพิมค่อนข้างขาว
เออ
เพราะอย่างเงี้ยที่คุณพิมทาเล็บจะเป็นสีออกเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ดีที่มันเป็นวาว คือพวกนี้มันเป็นเรื่องสีทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ่า
คือจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าอ้าวอย่างงี้ถ้าเกิดฉันใส่ ถ้าเกิดว่าฉันไม่รู้แล้วฉันใส่ข้ามเฉดไปไง มันก็จะไม่เป็นไรยกเว้นแต่ว่าร้อนมากๆแล้วข้ามเฉดข้ามฝั่งไปเย็นมากๆ มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยเมื่อคืนอยู่แบบนอนดึกก็เปล่า
ค่ะ นอนน้อย
เออดูเหนื่อยดูอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
ใต้ตามา อ๋อ
งั้นใครที่อยากจะลอง test ก็คือง่ายๆ ร้อนกับเย็นก็แบ่งจากเงินกับทอง
อืมก็คือถ้าสีเงินจะเป็นโทนเย็น
เย็น ค่ะ
สีทองจะเป็นโทนร้อน
ถ้าเป็นโทนร้อนนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอีกอันหนึ่งอย่างที่คุณพิมพ์เชี่ยวชาญคือเรื่องของการแต่งหน้าเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วโทนเย็นกับโทนร้อนเนี่ยก็จะสื่อมาถึงเรื่องของการแต่งหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าคนที่เป็นโทนเย็นเฉดที่เขาใส่แล้วน่า ทาแล้วน่าจะดูวาวก็คือออกชมพู ม่วง
อืมค่ะ
เป็นออกค่อนข้าง ชมพู เป็นก็เรียกเป็นโทนฝั่งชมพูไป แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นโทนร้อนก็จะเป็นพวกพีช
ค่ะ
ส้มออกส้มน้ำตาล
น้ำตาลอมส้มอะไรอย่างนี้
earth tone อะไรพวกนี้ค่ะ
แหมวันนี้แต่งมาถูกสินะคะวันนี้ประหม่ามากมาเจอโค้ชแบบว่าจะแต่งหน้ายังไงจะทำผมยังไงเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยกลัวโดนเช็ค
แดงใช่เลย สวยอยู่ค่ะสวยอยู่นะคะ
กลัวโดนเช็ค
ประมาณนี้นะวิธีนี้ก็ง่ายๆ
ค่ะ
ก็เราลองไปทำดูนะคะ แล้วก็อีกอันนึงโค้ชขอขยับไปนิดนึงเนาะคุณพิมพ์ใส่
ค่ะ ใส่ไว้ก่อนใช่ไหมคะใส่ไว้ก่อนเพื่อจะได้แบบว่าเป็นตัวอย่างนะคะ
เอาไปไหม ได้นะคะ อีกอันนึงคือมันจะเป็นเรื่องของการใช้เฉด อันนี้จะเป็นอีกอันที่ลึกลงมานิดนึงจากร้อนกับเย็นนะคะคุณพิมพ์ถืออันนี้ไว้เนาะก็จะถืออันนี้
ค่ะ อ่า ก็คือจะเป็นเหมือน palette color อะไรอย่างนี้
ใช่มันจะเป็นเหมือนกับ จริงๆเขาเรียกผ้านวมเอาง่ายๆมันจะเป็นแถบผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเป็นแถบสองสี ค่ะ
แต่เวลาที่เราใช้พวกอย่างออกทีวีก็จะใช้อันนี้ อย่างที่โค้ชถือจะเป็นลักษณะของโทนเย็นเราสังเกตไหมคะเย็น
คือมันดูแบบสีโทนเนี้ยคือพิมพ์มองเมื่อกี้ก็มองนี่มันออกแบบสีโทน winter
เย็นเย็น
อะไรอย่างงี้
เย็นอะไรอย่างเงี้ย
ดูอันของพิมพ์สีร้อนแรงอะไรอย่างงี้
เนี่ยแหละ แล้วเวลาที่เราถือสังเกตนะ ถ้าเกิดสมมติเฉดแบบนี้ค่ะ อย่างของพิมพ์เป็นร้อนของโค้ชเป็นเย็นเนี่ย คือเฉดเนี่ยมันอยู่คนละฟากจริงๆ มันไม่ใช่เป็นแค่ร้อนเย็นละ ไม่ใช่แค่ทองกับ silver มันยังลึกลงไปได้อีกฉะนั้นมิติเรื่องสีเนี่ยจะเป็นอะไรที่สมมตินะ
อืม
ถ้าเราใส่แต่สีดำสมมติที่ตักเป็นของคุณพิมพ์อย่างเงี้ย ถ้าปกติคนหนึ่งมีสีเดียวคือสีดำ ตอนนี้เรารู้ว่าเราเป็นเฉดร้อนฤดูร้อนนะคะ
อ่า
คิดดูดิเราเพิ่มสีเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหมคะ
เรามีสีอื่นๆที่ใช้ได้อีกมากมาย
ใช่ พอเราเพิ่มสีเสร็จปึ้งปุ๊บเนี่ยค่ะ ทั้งหมดของเราตู้เสื้อผ้ามันค่อยๆ turn แค่เติมแต่ว่าที่หลังอยู่ดีใส่ส้มขึ้นมาหน้าแบบ
อืม
bright เพื่อนบ้านชมอุ้ย
นี่ค่ะใส่ส้มเข้าไป
แสบเนี่ยแหละว่าใส่ส้มแล้วหน้า bright มากคุณพิมพ์เนี่ยแหละ
ใช่ไหมคะ
สวยงามอะไรลักษณะแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของเสน่ห์ของการใช้สี
ถ้าอย่างนี้โค้ชค่ะพิมพ์ขอนิดนึงถ้าเกิดพิมพ์ลองเอาเจ้า Winter มาเทียบพิมพ์ก็จะดูหม่นหมอง
ใช่ค่ะลองดูหน้าสิเห็นไหม
ดูเศร้าๆไปนิดนึง
คือมันจะมัน คือจริงๆเขาก็ยังสวยเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าคือ energy ของสีอ่ะมันมาไม่ถึงคุณพิมพ์มันทำให้รู้สึกเหมือนกับ drop down ลงไป
คือแม้แต่อันนี้จะเป็นสีแดงแต่มันคนละโทนกับเมื่อสักครู่อีก palette หนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ จริงๆเย็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องเย็นนิดนึงคืออันนี้จะเป็นเย็นใช่ไหมคะแต่เย็นมันจะมีสองฤดูสีใช่มันจะมีเรื่องของงั้นเดี๋ยวคุณพิมพ์เอานั้นวางก่อนแล้วเดี๋ยว
ค่ะอันนี้เย็น สองเย็น วางก่อนให้พิมพ์ถืออันไหนดีคะอันนี้
คุณพิมพ์ถืออันนี้ เนี่ยค่ะของที่คุณพิมพ์ถือเนี่ยจะเป็นฤดูหนึ่งเขาเรียกว่า winter สังเกต
อันนี้ของพิมพ์คือ winter
ใช่ค่ะจะเป็นสีเย็นแต่ว่าจะเป็นสีค่อนข้างหนักแล้วสวยงามแบบ คือเป็นสีที่มีน้ำหนักอะนะคะส่วนที่โค้ชถือเนี่ยจะเป็นสีเย็นเหมือนกันแต่จะเป็นสีเบา
ออกแนวแบบเขาเรียกเหมือนกับ
light
เขาเรียกอะไรนะที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันพาสเทลหน่อยๆอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อารมณ์แบบนั้นนะคะเนี่ยพาสเทลไปเลยพวกเนี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยคือที่โค้ชถือกับที่คุณพิมถือเนี่ยอยู่คนละฤดูสีแต่เป็นเย็นเหมือนกัน
ค่ะ เป็นเย็นเหมือนกัน
มันก็จะลึกลงไปอีกเลเวลหนึ่งใช่
ก็คือเดี๋ยวนะเย็นคือคนที่ใส่กำไลสีเงินสวยนะคะสีเงินสวยก็คือคุณมาโทนที่เป็นโทนเย็น
ใช่ อันนี้
เสร็จแล้วเย็นก็จะมีเย็นที่สีหนักแน่นกับเย็นพาสเทลแบบนี้อ๋อ
กับสีนี้ ใช่แล้วว่าเราเป็นสีอะไรคิดดูดิถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่รู้แบบนี้สมมติว่าเราเป็นเย็นที่แบบว่าเราเหมาะกับสีพวกเนี้ยแต่เราดันข้ามฝั่งไปใช้อีสีเข้ม
ค่ะ ค่ะ อันนี้อ๋อ
เราจะเกิดแบบเอ้ยวันนี้เธอ
คือแปลกๆไป
ทำไมเธอดูแบบแปลกๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไหม
แล้วในเมื่อโอเคตอนแรกเราตัดสินได้แล้วใช่ไหมคะโค้ชว่าโอเคเป็นคนที่ใส่สีเงินขึ้นแปลว่าเป็นคนโทนเย็นทีนี้เราจะตัดสินใจได้อย่างไรว่าเป็นสีหนักแน่นหรือเป็นสีโทนพาสเทล
จริงๆแล้วเนี่ยเอาวิธีง่ายๆนะสมมติถ้าเราไม่ได้มาเรียนเรื่องสีเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราไปซื้อเสื้อผ้าสมมติ
ค่ะ
มีเสื้ออยู่มีแบบหนึ่งมีสองสี
ค่ะ
นะสีหนึ่งเป็นสีเย็นอย่างที่โค้ชถืออีกสีหนึ่งเป็นสีหนักอย่างที่คุณพิมพ์ถือเอามาเทียบหน้าตัวเอง
ค่ะ มาแบบมาลองแบบ match อย่างนี้มาอย่างนี้
ใช่เอามาเทียบ A เทียบ B
ก็คือแบบพาดอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะคือเหมือนเสื้อสองตัว
ใช่ค่ะสมมติคุณพิมพ์แบบคุณพิมพ์คุณพิมพ์เป็นแบบให้โค้ช
เสื้อสองตัวอย่างนี้
คุณพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พาดลงไป
ก็อย่างนี้ ก็พาดเลย
ง่ายมากเสร็จแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าวิธีการเลือกไม่ใช่ว่าฉันชอบอีนี้อยู่แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปพาดมัน <laughs> ถูกไหม
ไม่ต้องใจ จะเอาสีเนี้ยอะไรอย่างนี้
จะเอาสีนี้ก็ไม่ต้องไปพาดมันแต่ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆก็คือพาดแบบนี้แล้วก็ดูหน้าตัวเองเฮ้ยเข้มดีหรืออ่อนดีจริงๆทุกคนมีเซนส์เรื่องสี
ค่ะ
แต่ว่าบางทีพวกเราฟังเยอะเกินมันก็เลยอีนี่มันก็เลยหายไป
หรือบางทีเราก็โดนแบบ palette color ของแบบของ season ที่แบบดีไซเนอร์เขาจัดมาเราก็แบบว่า
อะไรเออ
ฉันก็ต้องมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโค้ช
<laughs> ใช่ใช่
แต่ของพิมพ์อันนี้พิมพ์ดูจากในกล้องตอนนี้นะคะพิมพ์รู้เลยว่าสีโทนเนี้ยซีดไปสำหรับพิมพ์
ซีดไปมันอ่อนไป
ของพิมพ์เนี่ยพิมพ์ต้องประเภทแบบป้าบ
ใช่ นี่
หนักๆ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นคนแบบจัดหนักอะไรอย่างนี้มาใส่ได้
ใช่ใช่ ใช่ แล้วสีพวกเนี้ยค่ะมันเป็นสีที่มันเขาเรียกว่ามันมี energy ของสีอยู่ แล้วตัวเราก็มี energy ของเราอยู่ฉะนั้นถ้าเกิดเวลาที่เราใส่เฉดที่มันเป็น energy ตรงกับเราปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับมันเสริมกันอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่แบบอย่างเงี้ยพอคุณใส่อย่างเงี้ยปุ๊บรู้สึกแบบว่า energy เขาเยอะอะแต่ว่าผ้ามัน energy มันน้อยอะมันเป็นแบบ
ค่ะ
soft ๆพอใส่ปั๊บรู้สึกว่าเหมือนวันนี้เบาไปแค่นั้นเอง
ค่ะ มีหน้าบางวันนะคะโค้ชที่แบบพิมพ์ไปงานอีเวนต์แล้วแบบเขาแบบขอธีมสีแบบพาสเทลพิมพ์ใส่ไปแล้วพิมจะรู้สึกหงอยๆหมองๆนิดนึงว่าเอ๊ะมันแปลก
อ่า เออ ใช่จริงๆมันเป็น energy ของสีเลย
ๆอย่างนี้นี่เองคือแบบถ้าใส่ไปไหนอะมีแบบธีมฟ้าอ่อนอะสีฟ้ารู้สึกแบบ
สนุกมาก ลำบากมาก
มันแปลกๆเนอะแล้วก็แต่งหน้ายาก
อืม
คือใส่ชุดเสร็จมายืนแต่งหน้าเอ๊ะรู้สึกมันไม่มันเท่าไหร่มันแต่งเท่าไหร่มันก็ไม่เข้า
ใช่แต่มันมีวิธีนะ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดคุณพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างเคสคุณพิมพ์เนี่ยสมมติว่าเราเนี่ยเป็นโทนร้อนแน่ๆแล้วเราใส่แบบพวกเนี่ยส้ม earth tone แดงอะไรพวกเนี้ยดี แต่พอเรา
สีเข้มค่ะสีเข้ม
ได้โจทย์ว่าวันนี้ธีมของที่เราจะต้องไปเนี่ยหรือว่าเขาบอกว่า dress code เป็นเย็นเป็นฟ้าเนี่ย
ค่ะ
พอเราเจอความลำบากปุ๊บทำอย่างนี้ค่ะ ให้หาอะไรบางอย่างเติม
อ๋อ
ที่เป็นเฉดของเราอย่างเช่นสมมุติว่าชุดเนี่ยมันต้องเป็นฟ้าแต่อาจจะมีบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยหาแบบ
ค่ะ
ที่มันแบบหนักๆวิ้งวังเข้ามาเครื่องประดับก็ได้ มันทำให้เป็นการคือมันเป็นสิ่งที่ช่วยสร้าง
อืม
balance
หรืออย่างเช่นถามนี้เป็นเผื่อจะใช่นะคะโค้ชก็คือถ้าสมมุติพิมพ์แบบต้องใส่สีฟ้าอ่อนๆเลยมาสักครู่อาจจะจัดปากแดงแจ๊ด
ค่ะ ค่ะ
รอดไหม
อืม ถ้าเกิดจะถ้าจะทาถ้าเกิดฟ้าจริงๆมันต้องเข้ากับชมพู
อ๋อให้แบบชมพูสดแน่นไว้ก่อน
แต่ว่า ใช่เป็น shocking pink ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อก็คือเรียกว่า เครื่องประดับ makeup มาช่วยเสริมสีที่เราไม่เข้ากับเราให้มันรอดได้
ใช่หรือใช่เลยจริงๆแล้วนี่มันเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยแต่บางคนเนี่ยเพราะเราใส่แค่เสื้อตัวกางเกงตัว
ค่ะ
เวลามันหมองคือมันหมองไปเลย มันไม่มีอะไรจะช่วยชีวิตเราได้นะวันนั้น
มีหน้าล่ะ เนอะเพราะมันไม่มีชิ้นอื่นที่แบบมาช่วยเราอ๋อค่ะ
ถูก ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งโค้ชขออนุญาตเล่านิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นseasonal wallet มันจะเป็นเหมือนกับเราเก็บพวกเฉดพอเราเทียบแล้วโอเคฉันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอีพวกเนี้ยค่ะมันจะทำให้ชีวิตง่ายอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกของการเทียบอย่างเช่นรองพื้นเป็นสีไหน blush on สีไหนลิปสติกสีไหน
อ๋อ
เสื้อผ้าสีไหนสมมติที่ต่างคุณจะไปซื้อเสื้อผ้าสมมติที่ต่างที่เป็นเสื้อเดินไปเอ๊ะสีไหนดีเทียบปุ๊บ
ค่ะ เทียบได้ไหม
ถ้าเกิดมีก็ถอยออกมาจบ โอกาสพลาดน้อยเรื่องของสี แค่นี้เองแล้วก็สีพวกนี้ค่ะมันใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าสีผมก็ได้เพราะว่าหลายๆคนเวลาไปร้านทำผมเนาะ
อืม
จะบอกร้านว่าสีอะไรดีอ่ะส่วนมากก็จะบอกว่าถ้าอยากแรงก็ขอไฮไลท์ไฮไลท์ก็มาเป็นเหลือง
อ่า
แล้วเวลาคนทำไฮไลท์เหลืองนะคือเขาจะบอกว่าไฮไลท์สีเหลืองไม่เหมาะกับทุกคน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราทำไฮไลท์สีเหลืองแต่ว่าโทนหลักคือเหลืองมันมีหลายเฉดอันนี้ถ้าเกิดว่าทำสีที่ไม่ใช่เรามันจะดูผมแห้ง
ค่ะใช่ใช่เหมือนผมเสีย
เหมือนแบบฟูๆผมเสียอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าสีที่เราทำอ่ะมันเวอร์เกินกว่าเราไปงั้นถ้าเกิดเรารู้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะสีผมสีเสื้อผ้าสี
ค่ะ ค่ะ
makeup สีเครื่องประดับทุกสิ่งอย่างใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้นี่คือโค้ชจัด อันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นเซตส่วนตัวของโค้ชที่ว่าอันนี้คือ
ใช่
palette ของโค้ชถูกไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือสีอย่างแดงนี้คือสีผมสีปาก
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สีเสื้อวันนี้อ๋อ ก็คือเรียกว่าเลือกจากตรงนี้สี blush on เดี๋ยวนะคะ blush on เดี๋ยวนะ
มันจะออกเป็นเฉด
ประมาณนี้ ประมาณนี้วันนี้ผสมผสมกันกับอ๋อ
ใช่ใช่เลยออกส้มๆใช่
ก็คือเรียกว่าอายแชโดว์ปัดแก้มอะไรได้หมดคือถ้าขอให้เราอยู่ในช่วงของอันนี้
ทุกสิ่งอย่าง อยู่ในฤดูของเรา
แล้วเราจะไปหาอันนี้จากไหนคะโค้ช
คือต้องบอกว่าไอ้อันนี้เนี่ยคือแอบเอามาให้ดูว่ามันมีแบบนี้แต่ว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราไปจิ้มแบบชอบอันนี้จังเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ
ค่ะ
คือมันจะมาจากการเทียบสี
อ๋อก็คือต้องมาเทียบสีอย่างนี้ให้เสร็จก่อน
คือสีมันค่อยๆห้อยทีละอันละอันลงมาปุ๊บสุดท้ายมาอ๋ออันนี้เราเป็นอันนี้ปึ้งปุ๊บเราจะเปิดมาโอ้อันนี้มันเป็นแบบสีฉันทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ปึ้งปุ๊บเนี่ยชีวิตมันจะง่าย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดมาเรียนเสร็จแล้วปุ๊บโค้ชก็จะแบบวิเคราะห์ให้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์เองไม่ได้ใช่ไหมคะวิเคราะห์ว่าเอ้ยของคุณต้องเป็น
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็น palette สีไหนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมา
ใช่
ค้นหา palette สีของตัวเองแบบนี้เพื่อที่จะได้แบบมีติดตัวไว้แล้วก็เอาไปใช้ในการช้อปปิ้ง
ใช่ ใช่
ในภายภาคหน้า
ใช่ แค่อย่างเดียวคือขอแค่อย่าลืมมันเอาอย่าลืมเอามันไปแค่นั้นเอง
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ก็คือจะประหยัดไปเลยแทนที่จะแบบไปซื้อลิปสติกสีที่แบบเกินจากนี้คือทายังไงก็ไม่สวย
ใช่ ใช่ค่ะแต่จริงๆสีพวกนี้มันเป็นเหมือน
อะไรแบบนี้
guideline เนาะเพราะว่าสีเนี่ยมีประมาณเกือบเกือบ40สีแต่ว่าจริงๆสีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แล้วก็
ค่ะ
เวลาที่เราไปดูไปซื้อเสื้อผ้าในตลาดจริงๆเนี่ย คือสีด้วยความที่มันมี แฟชั่นเข้าไปโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะสีมันก็จะไม่เป๊ะตามนี้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็น
ค่ะ
guideline อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้ มีโครงว่าอ๋อของฉันประมาณแบบนี้นะถ้าเกิดหลุดไปมากแสดงว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่ของฉัน
ค่ะโค้ชค่ะหนึ่งคำถามค่ะบ่อยครั้งที่หลายๆคนเอางี้อ่ะพี่ว่าหลายๆคนพิมพ์เองอาจจะไม่ใช่พิมพ์เป็นคนชอบใส่ solid สีเดียวจบหรือแบบ color block ก็บล็อกสองสีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ค่ะ
แต่ว่าคนจำนวนมากชอบใส่เสื้อสีลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโค้ชแล้วพิมจะ
อ่า
matching ไงคือต้องให้แบบว่าในหนึ่งตัวทุกสีอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อไม่คือจริงๆแล้วลายเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่คนใส่ลายเนี่ยลายเองก็ยังมีสีที่มันเป็นหลักของลายนั้นอยู่อย่างเช่นสมมติว่าเป็นลายแต่มันออกมาเป็นเขียว
ค่ะ คือมองจากไกลๆสีไหนที่โดดเด่นขึ้นมา
ใช่ ใช่แล้วเราก็เลือกสีนั้นขึ้นมาแต่ว่าเวลาลายสมมติว่า
ค่ะ
ลายถ้าเกิดมันมีเป็นแบบเจ็ดสี ก็ให้ดูว่าหลักๆเวลาใส่ไปแล้วเราเห็นสีอะไรก่อน
อืม
คือจริงๆสีมันเป็นศาสตร์ความรู้สึกมันไม่มีแบบโอ้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งบวกหนึ่งจะไม่เท่ากับสองในแง่ของศาสตร์ของสี
อืม ค่ะ คืออันนี้ออกแนว art นิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาฟังคุณก็ต้องแบบ
ใช่ใช่
adapt เนอะ
ใช่ค่ะจริงๆสีเนี่ยค่ะจริงๆแล้วหลายๆคนพยายามจะแบบว่าเขาเรียกอะไรเราอะมี sense เรื่องสีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็แนะนำให้เรียนเพราะว่า
อืม
ศาสตร์พวกเนี้ยอย่างในคลาสช้อปปิ้งหรือคลาสที่เป็นว้าวว้าว color เนี่ยโค้ชเป็นคนทำให้
ค่ะ
สีต้องเป็นคนที่เป็นโปรทำให้เท่านั้นเพราะว่ากว่าโค้ชจะสอนเรื่องนี้ได้เนี่ยเราก็ต้อง train ตาตัวเองเราต้อง train ตาตัวเองอย่างมากมายจนกระทั่งสุดท้ายเราไม่ใช้เวลาในแง่ของการเทียบ
เรียนมาเนาะ <laughs> เรียนมา
ค่ะ
แต่พิมแบบมองว่าพอไปเรียนสักครั้งหนึ่งมัน work ตรงที่ เอามาใช้ได้ตลอดชีวิตนะเพราะว่าสี่ผิวเราคงไม่เปลี่ยนถ้าคุณไม่ไปแบบอาบแดด tanning อะไรอย่างงี้ถูกไหมใช่ไหมคะโค้ช
ใช เออ ใช่เลยใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
เนาะมันใช้ได้ตลอดชีวิตนะเนาะแล้วก็มันทำให้ประหยัดด้วยนะเพราะว่าพิมพ์บ่อยมากที่แบบสีชมพูอย่างงี้สวยจังเลยอยากซื้อมาใส่ซื้อมาเสร็จเคยหยิบไหมไม่เคยหยิบเลยอยู่ในตู้จริงๆค่ะโค้ชแบบ รู้สึกว่าพลาดมากทำไมวันนั้นถึงได้ซื้อตัวนั้นทำไมยังไม่ซื้ออีกตัวหนึ่งคือกลายเป็นจากตัวนี้1,000ตัวนั้น1,000กลายเป็นได้ใส่ตัวเดียวกลายเป็นตัวหนึ่ง2,000อะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นเปลืองโดยใช้เหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม เอ อ ใช่เลยค่ะค่ะ
โอเคค่ะแล้วไอ้ผ้าอันนี้นี่เราต้องใช้ไหมคะโค้ช
คือจริงๆแล้วโค้ชเอามาเทียบอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับที่คุณพิมพ์ทำกับไอเนี่ยเลยเนี่ยค่ะมันจะเป็นออกเฉดคล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นจริงๆแล้ว
คล้ายๆกำไลอันนี้
Silver and Gold เนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการแยกร้อนกับเย็นนะคะเราจะใช้อะไรก็ได้ค่ะเช่นแบบ ผ้าก็ได้
ร้อน เย็นนะคะร้อนเย็นร้อนเย็นค่ะ
ถูกต้องร้อนกับเย็น warm กับ cool ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่เป็นอย่างทองอย่างคนที่ใส่ทองอย่างบ้านเราชอบใส่ทองนะ
ค่ะ
ทองก็คือถ้าเราเป็นเฉดร้อนเราใส่ทองโอเคแต่บางคนถ้าเกิดเป็นโทนที่ไม่ใช่เวลาใส่ทองมันจะดูเหมือนกับว่าเหมือนทองดำ
ผิวหมองแล้วดูผิวหมองคือแบบทำไมมันดูไม่ขึ้น
อ้า ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยเอาแค่รู้ร้อนกับเย็นนะชีวิตก็ง่ายเยอะแล้วคุณพิมพ์
จริงค่ะเห็นด้วย
อืม
<laughs> ตอนนี้พิมพ์เริ่มจะพยายามทำความเข้าใจแล้วค่ะโค้ชว่าจะเอาไปใช้ได้นะคะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณโค้ชมากที่กรุณามาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีสันนะคะคราวนี้ก็ได้วิธีง่ายๆไปแล้วเนอะว่ายังไงเราจะเป็นร้อนหรือเราจะเป็นเย็นนะคะก็เรียกว่าไปลองดูกันถ้าใครอยากจะแบบรู้ลึกนะคะว่าจะต้อง palette ไหนสีไหนโทนไหนที่เหมาะกับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าผิดสีเหมือนที่พิมพ์พลาดมาแล้วมากมายเต็มตู้เนี่ยนะคะก็ลองไปปรึกษาโค้ชเป็นการส่วนตัวที่หน้าแฟนเพจโค้ชได้เลยเพราะว่าพิมพ์เองตอบให้ไม่ได้นะคะต้องให้โค้ชตอบให้เท่านั้นค่ะเอาละค่ะอย่าลืมติดตามวิดีโอถัดๆไปของเรานะคะเพราะยังมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์และโค้ชวีนาต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ